สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับอยากจะพูดคุยเรื่องสำคัญ ก็อยากจะกราบเรียนดังนี้นะครับว่าคลิปของผมเนี่ยช่องภคินชาแนลเนี่ยถ้าท่านฟังไม่จบ หรือท่านยังไม่เข้าใจแนวทางความคิดของผมแล้วท่านจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ถ้าเกิดท่านอยากจะรู้เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับฟุตบอลไทยในยุคนี้เนี่ย ให้ท่านฟังให้จบนะครับให้ครบถ้วน ในสิ่งที่ผมพูด แล้วเราจะไปด้วยกันในฐานะครอบครัวฟุตบอลครับ คลิปนี้อาจจะมีเสียงฝนแทรกเล็กน้อยนะครับ ในห้องที่ผมทำงานเนี่ยมันก็ยังมีช่องระบายอากาศนะครับที่ติดพัดลมระบายอากาศมันก็มีเสียงฝนลอดเข้ามาพายุเข้าครับหวังว่าเพื่อนๆในหลายๆพื้นที่ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับจากสถานการณ์น้ำ ตอนนี้พายุเข้ามาแล้วครับ ก็ตามกรมอุตุนิยมวิทยาได้เตือนมาตอนนี้แม่นมากนะครับ พูดถึงเรื่องบอลไทยเราเลยครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยก่อนอื่นนะเพราะว่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้ฟังคลิปผมมาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับเป็นขาประจำเป็นแฟนคลับหรือเป็นเพื่อนๆที่ติดตามผมมาตลอดเนี่ย จะไม่เข้าใจในบางสิ่งบางอย่างซึ่งผมคิดว่ามันเป็นปัญหาของวงการฟุตบอลไทยเลย ในการพูดคุยในความคลาดเคลื่อนของวิธีคิดและความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนแตกต่างกัน มันทำให้เกิดกระแสที่ค่อนข้างจะเป็นดราม่าและค่อนข้างจะวุ่นวายครับ เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าผมใช้คำว่าศักราชใหม่ของฟุตบอลไทยคือผมเริ่มนับศักราชตั้งแต่ผมเริ่มทำคลิป ตั้งแต่อิชิเริ่มทำฟุตบอลนัดแรกครับในการแข่งขันเอเชียนคัพเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ตรงนั้นแหละครับเป็นจุดหมายปลายทาง ที่เราจะต้องมุ่งไปแล้วก็จุดเริ่มต้นเราอยู่ตรงนั้นครับ เพราะว่าฟุตบอลไทยเราเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะครับ มาถึงตอนนี้นะครับเราทำอันดับ และเราก็ควรจะเปลี่ยนมุมมองหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับฟุตบอลไทย ในการที่การรับชมฟุตบอลทีมชาติไทยหรือช้างศึกของเราในการ เดินทางนะครับเราจะมุ่งหวังสิ่งใดเนี่ยผมพยายามพูดมาหลายคลิปแล้ว หลายท่านคงจะทราบครับว่าเราจะ โฟกัสในแนวทางที่ เป็นไปได้ในแนวทางที่มันจะทำให้ทีมชาติไทยเราขับเคลื่อนขึ้นไปสู่ระดับเอเชียระดับโลกอย่างแท้จริง แนวทางนั้นนะครับแนวทางนั้นก็คือการเก็บ ranking ฟีฟ่านะครับเลื่อนอันดับโลกเราขึ้นให้ได้ แล้วก็เดินตามแนวทาง Japan Way ในการสร้างครอบครัวฟุตบอล แล้วก็มีทัศนคติที่ดี นะครับต่อฟุตบอล ตั้งแต่เยาวชนมาถึงเป็นผู้ใหญ่เลยนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ในฝั่งของ มือสมัครเล่นกองเชียร์เล่นเพื่อสุขภาพหรือเราจะอยู่ในฝั่งของมืออาชีพในการที่จะมุ่งสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพหรือทีมชาติ ตรงนี้ต้องให้ความสนับสนุนกัน และเราต้องโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องระบบฟุตบอลเป็นหลักครับ ระบบตัวบุคคลก็สำคัญนะครับไม่ใช่ว่าผมบอกว่าซูเปอร์สตาร์ไม่สำคัญนะสำคัญนะครับ แต่ว่ารากฐานที่เราปล่อยปละละเลยมานานก็คือระบบของฟุตบอลไทย มันมีอยู่สี่ข้อง่ายๆสั้นๆครับสำหรับ Japan Way ก็คือ หนึ่ง พัฒนาทีมชาติไทยให้ดีที่สุด สอง พัฒนาทีมระดับเยาวชนให้ดีที่สุด สาม พัฒนาโค้ชครับ สี่ ประชาสัมพันธ์และสร้างครอบครัวฟุตบอล สี่ข้อฟังเหมือนง่ายๆแต่ในรายละเอียดมันมันเยอะครับผมพูดมาเป็นห้าร้อยคลิปก็ยังไม่จบเลย ตรงนี้มันมันเป็นจุดที่เราควรจะเอาจริงเอาจังและเริ่มต้นได้แล้ว เพราะระดับฟุตบอลไทยเราควรจะอยู่ที่แรงกิ้งระดับห้าสิบของโลกครับอยู่ประมาณนั้นแหละ อยู่บริเวณแถวซาอุดิอาระเบีย อยู่บริเวณแถวกาตาร์นั่นแหละครับนั่นแหละครับคือระดับฟุตบอลไทยอย่างแท้จริง แต่ตอนนี้เราร่วงลงมาเยอะครับเรามาอยู่อันดับที่ร้อยค่อนข้างที่จะ ต่ำมาก นะครับจากสถิติที่ผ่านมา ยี่สิบ ปีให้หลังเนี่ย เราประสบปัญหานะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่เราไม่พูดถึงครับ แต่ตอนนี้เราขยับขึ้นมาแล้วครับสิบก่อนดับและมีวี่แววว่าถ้าเราเก็บแรงกิ้งฟีฟ่าใน International A Match ถึงสิ้นปีนี้เนี่ยเรามีโอกาสจะขยับขึ้นไปเกือบ ยี่สิบ อันดับครับ จากต้นปีมาทำให้ทีมชาติไทยเรามีพัฒนาการที่ค่อนข้างจะรวดเร็ว และแตกต่างจากทีมในย่านเอเชียพอสมควรครับ ตรงนี้เราต้องเห็นนะครับครอบครัวฟุตบอลต้องเห็น และทีนี้นะครับมาเข้าประเด็นเลยที่ผมอยากจะพูดคุยกันในวันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องการสร้างทีมใหม่ของโค้ชอิชิ และทางสมาคม คำว่าสร้างทีมใหม่ ถ้าเราเอาไปปนเปในความคิดที่เราคิดว่าทีมชาติไทยเหมือนเดิมเลยทุกสิ่งทุกอย่างมาตั้งแต่รุ่นนู่นแหละครับ ตั้งแต่รุ่น ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วจนถึงวันนี้ที่จริงมันไม่เหมือนเดิมแล้วครับ ผมบอกว่าสิ่งที่ผ่านไปก็ให้มันลืมมันไป อะไรมันดีก็เก็บไว้ครับให้การชื่นชม ตอนนี้มันเป็นยุคใหม่แล้วนะครับเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ มาเป็นยุคใหม่แล้วเราเริ่มต้นใหม่แล้ววิธีการเล่นของทีมชาติไทยก็ไม่เหมือนเดิม เปลี่ยนนะครับพูดง่ายๆว่าเราเปลี่ยนมาอย่างชัดเจน แล้วทีนี้มีคำถามว่า ถ้าเกิดเรา นะครับทำทีมได้หลายทีมแล้วก็มีนักเตะ รุ่นเยาวชนขึ้นมาเยอะ และตอนนี้เยาวชนของเราไม่ว่าจะเป็น ยู ยี่สิบเอ็ด ยู ยี่สิบสาม เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นนักเตะ บางรายหลายรายนะครับที่เตะอยู่ในไทยลีก ที่เตะอยู่ในระดับอาชีพ ที่ฝีเท้าสามารถมารับแท็กติกและเป็นทีมชาติไทยที่ดีเหมือนเหมือนอย่างที่เราไปแข่งขันที่เวียดนามมาเมื่อกี้เนี่ย ในศึก แอล พี Bank Cup เนี่ยที่เราสร้างผลงานได้ยอดเยี่ยม ที่นักเตะของเรานะถึงแม้ว่าจะยังอายุไม่เยอะ แต่เขาเหล่านั้นคือผมใช้คำว่านักรบรับจ้างครับ เขาเป็นมืออาชีพแล้วครับในการแข่งขันอยู่ตามสโมสรต่างๆถึงแม้จะอายุ ยี่สิบ ปี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ปีนะครับเหมือนเป็นเยาวชนอยู่ ยี่สิบสาม อยู่ที่จริงแล้วเนี่ย นะครับ เขาเป็นนักรบรับจ้างเขาเล่นระดับอาชีพ ลงบทอัดในลีกต่างๆแล้วครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะบอกว่านักเตะเหล่านี้เนี่ยยังเป็นนักเตะเยาวชนอยู่ไม่ได้ครับ การที่เรามีทีม ยู ยี่สิบสาม ยู ยี่สิบ ยู สิบหก เพราะมันจะต้องเข้าไปสู่ กรอบบริเวณที่มีการพัฒนาในเยาวชนรุ่นนั้นๆเท่านั้นครับ แต่ถ้าความสามารถเขาโดดเด่นเนี่ยเขาก็สามารถจะขึ้นมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้เลย นะครับเหมือนนักเตะสเปนนักเตะฝรั่งเศสนักเตะอังกฤษ ในหลายๆชาติที่เป็นยุโรปเนี่ย นะครับหรือว่าทางเอเชียที่ทีมระดับชั้นนำเนี่ยเขาก็ใช้นักเตะอายุ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเนี่ยมาติดทีมชาติ ถ้าความสามารถถึงก็ต้องดึงขึ้นมาครับ แต่เวลาเล่นบางครั้งนะครับถ้ามาติดทีมชุดใหญ่แล้วอาจจะไม่ลงไปที่ทีมชุดเดิมก็ได้ หรือนะครับจะลงไปช่วยทีม ในรุ่นเยาวชนก็ได้ คือสามารถเล่นได้นะครับ ตรงนี้แล้วมันมันจะมีคำถามว่า นักเตะนะครับคือคือตอนนี้เรา เราต้องไม่มีประเด็นนะเกี่ยวกับ นักเตะที่เป็นซูเปอร์สตาร์ของเรา ไม่ว่าจะเป็น ธีราทรบุญมาทันชนาธิปสรงกระสินธ์ นะครับและหลายคนครับที่เป็นรุ่นนี้เนี่ย ที่เป็นรุ่นใหญ่อะ ตอนนี้ทุกคนก็ยังเป็นนักเตะชั้นยอดอยู่ครับ เราเราต้องมองมุมนี้นะว่านักเตะดังกล่าวยังเป็นนักเตะชั้นยอดของทีมชาติไทย เพียงแต่ว่านักเตะหลายๆท่านเนี่ยยังติดภารกิจอยู่กับสโมสรซึ่งมีภารกิจสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาอันดับ นะครับในลีกต่างๆ หรือจะเป็นการชิงถ้วยสำคัญของทวีป ตัวนี้เนี่ยเป็นภารกิจที่นักเตะซูเปอร์สตาร์เหล่านี้เนี่ยจำเป็นจะต้องอยู่ช่วยทีม เพราะว่าไม่มีใครไม่สามารถจะเอาใครมาทดแทนนักเตะเหล่านี้ได้ แต่ทีนี้จุดมุ่งหมายของทีมชาติไทยของเราเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับอย่างที่ผมพูดมาหลายคลิปว่า เราต้องการเก็บ ranking ฟีฟ่า ใน International A Match นะครับและบางครั้งเราต้องการถ้วยคิงคัพเราต้องการถ้วย เอ เอฟ เอฟ นั่นเป็นความจริงครับ แต่ทีนี้ นักเตะทีมชาติไทยเนี่ย ทั้งโค้ชทั้งสมาคมมีอิสระในการเลือกตัวผู้เล่นค่อนข้างจะหลากหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นนักเตะจากสโมสรใดก็ได้ที่ถือบัตรประชาชนไทยที่เป็นคนไทยนะ นักเตะจากที่ไหนก็ได้สามารถขึ้นมาติดทีมชาติได้ ตรงนี้แหละครับก็ยังพอมีตัวเลือกเพราะคุณภาพนักเตะของเราเนี่ย ผมดูแล้วนะถ้าเกิดอิชิวางแผนไว้ดีๆคุณภาพนักเตะของเราหลายๆคนนะสามารถขึ้นมาทดแทนนักเตะรุ่นพี่เหล่านี้ได้แม้ฝีเท้าจะยังไม่เท่ากับรุ่นพี่เหล่านี้ ตรงนี้แหละครับเป็นการสร้างสร้างทีมขึ้นมาในลักษณะทีมยังบัตรทีมใหม่ และการสร้างครั้งนี้นะครับ เราจะต้องมองด้วยสตินะครับว่าเราสร้าง เพื่ออนาคต หกถึงแปด ปีข้างหน้านะครับ ดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องเอานักเตะเยาวชนเหล่านี้ขึ้นมาให้เร็ว เพราะว่าที่ผ่านมาเราไม่เคยสร้างทีมในลักษณะนี้มาก่อนหรือสร้างน้อยมาก เราจะมุ่ง เราจะมุ่งกันปีต่อปีเดือนต่อเดือนคือคือเรามองไปไม่ไกลอะ เรามองแค่ว่าเออต้นปีหน้าน่าจะมีเอเชียนคัพ ต้นปีหน้าจะมีฟุตบอลถ้วยนั้นถ้วยนี้ หรือมีการแข่งขันที่เราเคยมองว่าการแข่งขันชิงถ้วยชิงชนะเลิศในแต่ละทัวร์นาเมนต์นี่เป็นเรื่องสำคัญ เราลืมไปนะครับว่าระดับอันดับโลกของทีมชาติไทยและการขยับขึ้นในองค์รวมของทีมและ ระบบทีมเนี่ยมันสำคัญมากเสียยิ่งกว่าบอลถ้วยด้วยซ้ำไป นะครับดังนั้นเราเราควรจะมีทัศนคติใหม่นะครับของครัวฟุตบอลไทยว่า ตอนนี้นะเราพลาด การเข้ารอบฟุตบอลโลก ที่สหรัฐอเมริกามาแล้ว จุดมุ่งหมายต่อไปของทีมยังบัตรชุดต่อไปเนี่ย จะต้องวางแผนให้ไกลไปถึงหกปีถึงแปดปีข้างหน้าที่เราจะไปแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งถัดไปที่ถัดไปจากสหรัฐอเมริกาอีก นะครับ ดังนั้นเนี่ยนักเตะอายุน้อยที่ขึ้นมาติดตอนนี้มันเป็นการดีมาก ที่ทีมชาติไทยเรายังไม่เคยสร้างแบบนี้เลยที่จะให้เด็กอายุสิบเก้าปียี่สิบปีขึ้นมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ มันยังไม่เคยเกิดขึ้น ดังนั้นถ้าเราเอาขึ้นมาได้นะ เราจะได้เปรียบอย่างมากเลยเพราะว่าเราเตรียมทีมในระยะที่เรียกว่าแปดปีถึงหกปีเลย ในการที่ไปแข่งระดับโลกจริงๆและในช่วงเวลานี้นักเตะเหล่านี้นะครับจะขึ้นมารับประสบการณ์รับแผนการเล่นจากอิชิอย่างเต็มที่ ส่วนประเด็นของนักเตะรุ่นพี่รุ่นใหญ่นะอย่างพี่เจพี่มุ้ย นะครับพี่อุ้มอย่างเงี้ยจะยังไง มันก็เหมือนเดิมเลยครับพี่ๆเขาก็เตะอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าถ้าจะลากพี่เจพี่มุ้ยพี่อุ้มไปเตะอีกในแปดปีข้างหน้ามันไปไปไม่ได้ครับ แค่นั้นเองประเด็นมีอยู่แค่นั้น ไม่เห็นมันจะยากอะไรเลย แต่ตอนนี้ในระยะ สองสาม ปีข้างหน้าเนี่ยพี่เจพี่อุ้มพี่มุ้ยยังมีความสำคัญนะในแมตช์สำคัญสำคัญอย่างชิงแชมป์เอเชียในทัวร์นาเมนต์สำคัญทัวร์นาเมนต์หลัก ที่เขาสามารถมาร่วมแข่งขันกับทีมชาติไทยได้ ตรงนี้แหละครับจึงเป็นประเด็นที่แบบว่านักเตะซูเปอร์สตาร์รุ่นพี่เหล่านี้เนี่ย นะครับที่มีฝีเท้าจัดที่มีฝีเท้าระดับเอเชียเนี่ย ยังสามารถมาติดทีมชาติไทยได้เหมือนเดิม ในวาระโอกาสที่เหมาะสม แต่ตอนนี้เราต้องการทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในรุ่นเยาวชนในอนาคตในหกปีถึงแปดปีข้างหน้าที่เราจะไปแข่งขันกับชาวโลกอ่ะ เราต้องการไปแข่งขันกับชาวโลกครับ เราไม่ต้องการชนะเวียดนามหรืออินโด เราต้องสร้างตั้งแต่ตอนนี้ และนักเตะรุ่นใหม่กับรุ่นเก่าเนี่ย จะไม่มีปฏิกิริยาอะไรต่อกัน นี่คือพี่น้องกันครับ นี่คือพี่น้องกัน พี่เจพี่มุ้ยพี่อุ้มเนี่ยก็เข้าใจว่าเออนะอีกแปดปีพี่อาจจะไม่ได้เตะแล้วแหละพี่อาจจะเตะปีอีกห้าปี นะพี่อาจจะมีภารกิจไปเป็นโค้ชหรือไปทำธุรกิจก็ได้ มันอาจจะ อิ่มตัวแล้วแหละ แล้วต่อไปก็ต้องขอส่งมอบให้น้องน้องน้องขึ้นมาแต่เริ่มต้นนี่แหละดีแล้วน้องจะได้มีประสบการณ์ร่วมกับพี่ไปเรื่อยๆจนกว่าพวกพี่จะเลิกเล่นนะน้องก็ไปต่อ พอไปต่อตอนนั้นน้องก็เก่งแล้ว มีอยู่แค่นี้เองครับ easy มากเลย มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะเอานักเตะรุ่นใหม่ขึ้นมายังบัตรขึ้นมาแล้วก็ไปปลดระวางรุ่นพี่อะไรมันรุนแรงเกินไปครับประเด็นแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องแบบนั้นนะครับ มันเป็นเรื่องของการสร้างทีมตั้งแต่เนิ่นๆถ้าน้องๆรุ่นกลุ่มอายุสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบปีขึ้นมาติดทีมชาติไทยวัยเท่าไหร่นะก็เอราวันกาดิเย่รีบมาเตะ จูดเบลอายุยี่สิบปีได้รีบขึ้นมาเล่นธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยอายุยี่สิบต้นๆเนี่ยได้ขึ้นมาเล่น นะครับเอกนิษฐ์ปัญญาอย่างนี้ฮะสุพนัทเหมือนตาเนี่ยเขามาเล่นเต็มทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ย มันจะทำให้นักเตะเหล่านี้เนี่ยโอ้โหครับกระดูกไม่ต้องพูดถึงเลย ฟุตบอลโลกครั้งหน้ากระดูกนักเตะเหล่านี้คือคือระดับเอเชียแล้วครับ นี่คือสิ่งที่มันจะเป็นนะ แล้วแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมมุติว่าผ่านไปอีกปีสองปีจะเริ่มคัดเลือกฟุตบอลโลกครั้งหน้าอีก สองสาม ปีข้างหน้าเนี่ย นักเตะอย่างณัฐกิจโพสีนะ หลายๆคนที่อยู่รุ่น ยู สิบเจ็ด ตอนนั้นน้องๆกลุ่มนี้จะอายุประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ ปีขึ้นมาติดทีมชาติครับ อาจจะมาเล่นตัวจริงเลยก็ได้ตอนคัดเลือกบอลโลกหรือจะเข้ามาติดเป็นตัวสำรองก็ได้ นักเตะรุ่นนะครับอย่างเอกนิษฐ์ปัญญานะครับอย่าง สมมติว่าจูดเบลมานะหรือว่าอย่าง ธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับสุพนัทเหมือนตาเนี่ย เขาก็อยู่อายุอยู่น่าจะอยู่ประมาณสักยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกก็กำลังพีคครับ ถ้าได้ไปบอลโลกเขาไปตอนอายุยี่สิบเจ็ดปียี่สิบหกปีตอนนั้นแหละครับคือรุ่นใหญ่เลย มันก็ไปตามกาลเวลาของมันครับ นี่มันดีแล้วครับ ที่นักเตะรุ่นเล็กจะขึ้นมาติดรุ่นใหญ่ แต่ถ้าเรามาพูดประเด็นว่าเอาเด็กขึ้นมาตอนนี้แสดงว่าจะไม่ให้พี่เจพี่มุ้ยพี่อุ้มรุ่นใหญ่เนี่ยเล่นแล้วใช่ไหมหรือผมคิดว่ามันเป็นประเด็นเกินไปสักหน่อยมันก็ทะเลาะกันครับ สักหน่อยก็มีเรื่องกัน ความจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างที่คิดความจริงแล้วคือพี่ๆเขาก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เราต้องเหมือนเหมือนเหมือนพี่เจพูดเนี่ยพี่เจชนาทิพย์พูดไว้ นะครับบอกว่าเด็กๆควรจะขึ้นมาได้แล้ว น้องๆควรควรจะขึ้นมาตั้งนานแล้วจะได้มีประสบการณ์ในระดับนานาชาติ นะครับจะได้มารับแท็กติกในระดับสูงกับโค้ชอิชิหรือโค้ชในระดับชาติ เขาจะได้เรียนรู้การเล่นยิ่งได้ได้ได้เล่นในรูปแบบทีมชาติชุดใหญ่เร็วที่เร็วเท่าไหร่เนี่ยกว่าเขาจะใช้ประสบการณ์นี้ไปเล่นในระดับเอเชียระดับโลกอ่ะ มันจะได้มีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้น ตรงนี้สำคัญผมยิ่งจะให้อยากให้เด็กๆขึ้นมาวันนี้เลยครับในใจผมนะ ขึ้นมาเลยครับ ถึงแม้ว่าพี่ๆเขาจะมาถ้าพี่ๆเขาเหนื่อยนะเขาก็อยากจะพักเขาอยากดูน้องๆเตะเหมือนกัน เหมือนกับนักเตะญี่ปุ่นที่ผมพูดครับว่าซูเปอร์สตาร์เขาอย่างซนเฮืองมินนะ หลายๆคนเนี่ยพร้อมที่จะไปนั่งบนอัฒจันทร์ดูนักเตะรุ่นน้องเตะครับ เขาไม่ได้หวงตำแหน่งเขาเขาไม่ได้หวงความเป็นซูเปอร์สตาร์เขานี่คือนักเตะรุ่นใหม่เขามี passion แบบนั้นแล้ว นักเตะ gen ใหม่คิดแบบนั้นแล้วครับ เขาทำหน้าที่มาเพียงพอแล้วต่อไปเนี่ยฉันก็จะใช้ชีวิตฉันเหมือนกัน เราก็อยากจะใช้ชีวิตเป็นคนปกติ พอแล้วสำหรับฟุตบอล มันก็มีถึงเวลาวันหนึ่งที่เขาจะคิดแบบนั้นเพราะว่าเขาทำมาถึงขีดสุดแล้วในความสามารถในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ นะครับ ฐานะก็มั่นคงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็ต้องการชีวิตเป็นส่วนตัว มันต้องมีวันนั้นครับ แล้วนักเตะรุ่นหลังขึ้นมาเนี่ยก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในฐานะซูเปอร์สตาร์รุ่นต่อไป การขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่ในตอนนี้เนี่ยที่เป็นนักเตะเยาวชนอายุน้อยเนี่ย ผมบอกไว้เลยครับจำเป็นอย่างยิ่ง และผมคิดว่านักเตะไทยที่เป็นเยาวชนจะทำได้ดีด้วย ไม่ได้แย่นะครับ ตอนนี้จึงเป็นสิ่งที่น่ายินดีว่านักเตะเหล่านี้จะขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นเราเราเราอย่าไปคิดนะว่า ถ้าเกิดโค้ชอิชิหรือสมาคมเอาเอานักเตะเยาวชนขึ้นมาติดเยอะแล้วนักเตะที่เป็นซูเปอร์สตาร์จะทำอย่างไรอันอันนั้นมัน มันเป็นประเด็นที่ผมคิดว่ามัน มันส่อไปทางที่จะทำให้มันเกิดปัญหานะ มันจะเป็นดราม่า ความจริงแล้วเรื่องราวไม่มีอะไรเลย พี่ๆเขาก็เตะไปเหมือนเดิมเลยครับ น้องๆขึ้นมาดีแล้วครับ จะได้เรียนรู้ประสบการณ์ ที่จะเดินไปข้างหน้าอีกยาวไกลครับ เขายิ่งขึ้นมาเร็วยิ่งเป็นประโยชน์ต่อทีมชาติไทยในอนาคต ซึ่งเรามีทัวร์นาเมนต์นะชิงแชมป์เอเชีย ทัวร์นาเมนต์คัดเลือกฟุตบอลโลกในครั้งหน้ารอคอยอยู่ เราฝันใช่ไหมครับ ว่าเราอยากจะเข้าไปรอบลึกๆ หรือเป็นแชมป์เอเชีย เราเคยฝันใช่ไหมครับ ว่าอยากจะเห็นทีมชาติไทยเราไปฟุตบอลโลก มันจะเป็นตามฝันได้นะครับ ถ้าเกิดยินยอมให้น้องๆเขาขึ้นมาสัมผัสประสบการณ์ ในเกมใหญ่ๆนะระดับนานาชาติ กับโค้ชระดับชาติ กับโค้ชระดับทวีป อย่างอิชิ หรือว่าบรรยากาศต่างๆ ที่เป็นเกมการแข่งขันกับทีมระดับทวีป ถ้าเด็กๆเราขึ้นมาเร็วเท่าไหร่ สิ่งนั้นจะเป็นประโยชน์กับทีมชาติไทยเราในอนาคตแน่นอนครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์